คุณมีคุณค่าแม้ในวันที่คุณไม่รู้สึกถึงมัน คุณมีความก้าวหน้าแม้ในวันที่ดูเหมือนไม่ไปไหน คุณกำลังสร้างเส้นทางของตัวเองทีละก้าว ทีละอึดใจ และมันไม่จำเป็นต้องสวยงาม มันแค่ต้องจริง แค่ต้องต่อเนื่อง และที่สำคัญที่สุด คือแค่ต้องไม่ยอมแพ้ สวัสดีครับ นี่คือ สามร้อยหกสิบห้า วันชีวิตฉันต้องดีขึ้น อี พี ที่ห้าสิบสอง ไม่ต้องสมบูรณ์แบบแค่ไม่ยอมแพ้ พื้นที่เล็กๆที่ผมตั้งใจทำเพื่อเตือนตัวเองให้ดีขึ้นในทุกวัน บางวันอาจง่าย บางวันอาจยาก แต่ทุกวันคือก้าวของการเติบโต และถ้าการเดินทางของผมช่วยให้ใครอีกคนมีกำลังใจขึ้นได้บ้าง นั่นก็คือของขวัญที่ดีที่สุดแล้วครับ บางครั้งชีวิตเราก็เหมือนการเดินบนเส้นทางที่เราเองก็ไม่รู้ว่ามันจะพาเราไปไหน แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อเสมอคือ เราไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบเลย เราไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างให้เป๊ะ ไม่จำเป็นต้องเริ่มต้นด้วยความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะความจริงคือไม่มีใครพร้อม ไม่มีใครรู้จริงๆว่าจะทำสำเร็จเมื่อไหร่ แต่สิ่งที่เราควบคุมได้คือการไม่ยอมแพ้ การก้าวต่อไปแม้ในวันที่รู้สึกเหมือนเดินช้ากว่าใครๆ มนุษย์เรามีความหวังอยู่ในตัวเสมอ แม้บางวันเราจะรู้สึกว่าโลกมันไม่ค่อยใจดีกับเราเท่าไหร่ แต่ความหวังเล็กๆที่มีนี่แหละที่ทำให้เรายังลุกขึ้นยังก้าวต่อไป การไม่สมบูรณ์แบบนี่แหละที่ทำให้เรามีพื้นที่ให้เติบโต ถ้าเราสมบูรณ์แบบตั้งแต่แรก เราคงไม่มีโอกาสเรียนรู้อะไรใหม่ เราคงไม่มีโอกาสผิดพลาด ไม่มีโอกาสค้นหาตัวเอง และไม่มีโอกาสค้นพบว่าตัวเราจริงๆแข็งแรงกว่าที่เราคิดมากแค่ไหน บางครั้งเราเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นจนลืมไปว่า เราเองก็มีเส้นทางเฉพาะของเรา เราอาจจะเริ่มช้ากว่าเขา แต่เราเรียนรู้ลึกกว่า เราอาจจะไม่เก่งเท่าเขา แต่เรามีความพยายามมากกว่า คนที่เดินเร็วไม่ได้แปลว่าเขาจะไปไกลที่สุดเสมอไป บางทีคนที่เดินช้าแต่ไม่หยุดเดินต่างหากที่ไปถึงเส้นชัยจริงๆ ลองนั่งมองย้อนกลับไปในชีวิตครั้งหนึ่ง คุณจะเห็นว่าทุกอย่างที่คุณเคยผ่าน มันไม่จำเป็นต้องสวยงาม แต่คุณผ่านมาได้ นั่นคือความสำเร็จแล้ว ทุกครั้งที่คุณเคยร้องไห้ ทุกครั้งที่คุณเคยท้อ ทุกครั้งที่คุณเคยอยากหยุด แต่สุดท้ายคุณยังอยู่ตรงนี้ นั่นคือสิ่งที่พิสูจน์ความแข็งแกร่งของคุณมากกว่าคำชมใดๆ เราไม่ได้ต้องการเป็นคนเก่งที่สุด เราไม่จำเป็นต้องมีชีวิตที่เพอร์เฟกต์ที่สุด แต่เรามีสิทธิ์ที่จะเป็นคนที่พยายามที่สุดในแบบของเราเอง ถ้าตกก็ลุก ถ้าพลาดก็แก้ใหม่ ถ้าช้าก็ปล่อยให้ช้า แต่มันยังดีกว่าไม่เริ่มต้น ดีกว่ายอมแพ้ก่อนจะรู้ว่าตัวเองไปได้ไกลแค่ไหน ผมว่าชีวิตมันคล้ายการปลูกต้นไม้ ต้นไม้บางต้นโตเร็ว บางต้นโตช้า บางต้นต้องการแดดมาก บางต้นต้องการร่ม แต่สิ่งที่เหมือนกันคือการต้องการเวลา ไม่มีต้นไม้ไหนงอกขึ้นมาในคืนเดียว มนุษย์ก็เหมือนกัน เราต้องให้เวลา ให้ความอดทน และให้ความเชื่อกับตัวเอง ไม่ใช่ความเชื่อว่าจะต้องสมบูรณ์แบบ แต่ความเชื่อว่าเราจะเติบโตได้ แม้วันนี้จะยังดูเล็ก ยังดูอ่อนแอ ยังดูไม่พร้อมก็ตาม บางช่วงชีวิตอาจจะรู้สึกเหมือนวิ่งอยู่บนทราย ทุกย่างก้าวมันหนัก มันยาก มันเหนื่อย แต่ทุกก้าวที่คุณวิ่ง มันฝึกกล้ามเนื้อความอึดของคุณ ก้าวที่ล้มเหลวไม่ได้ทำให้เราน้อยลง มันทำให้เรามากขึ้นต่างหาก มากขึ้นในประสบการณ์ มากขึ้นในหัวใจ มากขึ้นในความเข้าใจชีวิต มากขึ้นในความอดทน และสุดท้ายผมอยากให้คุณจำไว้ว่า คุณมีคุณค่าแม้ในวันที่คุณไม่รู้สึกถึงมัน คุณมีความก้าวหน้าแม้ในวันที่ดูเหมือนไม่ไปไหน คุณกำลังสร้างเส้นทางของตัวเองทีละก้าวทีละอึดใจ และมันไม่จำเป็นต้องสวยงาม มันแค่ต้องจริง และต้องต่อเนื่อง และที่สำคัญที่สุดคือ แค่ต้องไม่ยอมแพ้ เพราะในโลกที่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงเร็วเหลือเกิน คนที่ไม่ยอมแพ้นี่แหละคือคนที่มีโอกาสสร้างปาฏิหาริย์ให้ตัวเองมากที่สุด คุณไม่ต้องสมบูรณ์แบบเลย คุณแค่ต้องเดินต่อไปเรื่อยๆ และปล่อยให้ความไม่สมบูรณ์แบบนี่แหละทำให้ชีวิตของคุณมีเรื่องราวที่งดงามกว่าเดิม